ต่อไป คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจริงๆคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเป็นบทเล็กนะแต่หนังสือเรียนมันทำซะใหญ่โตเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องอ่านเพื่อความเข้าใจใน เทคโนโลยีครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหลักๆเลยเพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้านะครับครูจะเจาะอยู่แค่ ทิศแล้วกันนะครับคลื่นไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นทิศ อย่างนี้ฮะ ทิศของคลื่นอ่ะเป็นทิศ C มองว่าทิศเนี่ยคือทิศคลื่น ทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น นะครับแล้วคลื่นไฟฟ้ามันจะกลายเป็นรูปสองลักษณะของสามมิติอย่างนี้ครับ ให้แกนตั้งเนี่ยเป็นสนามไฟฟ้าครับแกนนอนเป็นสนามแม่เหล็กครับ แล้วกราฟเนี่ยคลื่นเนี่ย ถ้าสีน้ำเงินนะครับเป็นคลื่นสนามไฟฟ้า อย่างนี้นะ เราก็จะมีคลื่นสนามแม่เหล็กเนี่ยอยู่แกนนอนครับอ้าสีไม่ดีเลย คลื่นสนามแม่เหล็กอยู่ที่แกนนอนครับซึ่งจะเฟสจะตรงกันหมดนะต้องระวังคำว่าเฟสครับคำว่าเฟสกับทิศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเฟสตรงกันเฟสตรงกันหมายความว่า ถ้าสนามเป็นศูนย์สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์สนามแม่เหล็กก็เป็นศูนย์สนามไฟฟ้าสูงสุดสนามแม่เหล็กก็สูงสุด สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์สนามแม่เหล็กก็เป็นศูนย์อย่างเงี้ยสนามไฟฟ้าสูงต่ำสุดสนามแม่เหล็กก็ต่ำสุดคือกลับทิศอ่ะจะว่าต่ำสุดก็ไม่ใช่แค่กลับทิศแล้วมีค่าสูงสุด นะพวกนี้จะพบว่าค่า E กับ B นะฮะสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเนี่ยมีเฟสตรงกันครับ เฟสตรงกัน แต่ทิศ ตั้งฉากกัน ระวังนะฮะเฟสตรงกันคือถ้าเริ่มก็เริ่มด้วยกันมากสุดก็มากสุดด้วยกันนะครับ เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ด้วยกัน มีทิศตั้งฉากกันและตั้งฉากกับ C ด้วย ตั้งฉากกับทิศคลื่นด้วย ตั้งฉากกับทิศคลื่นด้วยนะตั้งฉากกันเองและตั้งฉากกับทิศคลื่นเป็นสามแกนครับเพราะหลักการเราอาจจะใช้กดมือขวาใช้เป็นสามนิ้วหรือใช้การตวัดก็ได้นะครับส่วนใหญ่ครูชอบใช้สามนิ้วนะครับสามนิ้วก็คือนิ้วชี้แทนทิศของสนามไฟฟ้าครับนิ้วกลางแทนทิศสนามแม่เหล็กครับ แล้วนิ้วโป้งแทนทิศของคลื่นครับ นิ้วนางนิ้วก้อยน่าจะเป็นอย่างนี้ <laughs> มือขวาเนี่ยเออมือขวา หรือบางเจ้าก็ไม่ใช้อย่างนี้บางเจ้าก็ใช้เป็นฝ่ามืออย่างนี้ฮะให้ฝ่ามือนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางต้องเตี้ยกว่านิ้วนางนิ้วก้อย นะฮะแล้วก็นิ้วโป้ง เขาจะบอกว่าให้ไอ้สี่นิ้วตัวนี้แทนทิศสนามไฟฟ้าแล้วกลางฝ่ามือของเรานะกลางฝ่ามือของเราเนี่ยเป็นทิศสนามแม่เหล็ก และนิ้วโป้งก็แทนทิศ C ก็ได้ครับใช้เงี้ยปั๊บ ปางห้ามญาติ หรือบางคนก็ใช้ตวัดครับ ตวัด cross อ่ะ E cross B ใช้ cross ก็ได้นะ ตวัดมองไว้ตวัดครับ หนังสือเรียนมันใช้กำเลย หนังสือเรียนมันใช้กำ คือสนามไฟฟ้า E แล้วตวัดเข้าเข้าสู่กลางมือ เข้าสู่กลางฝ่ามือ ตวัดกลางฝ่ามือคือสนามแม่เหล็ก B แล้วนิ้วโป้งคือทิศของความเร็ว ทิศของคลื่นนะครับ ตั้งฉาก ส่วนใหญ่ก็จะถามเช่น ถ้าเหนือใต้ออกตกแกน x แกน y แกน z ก็ต้องระวังมิตินะครับ มิติส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย x y แล้วก็ z แล้วก็จะเป็นทิศบวก x ทิศบวก y ทิศบวก z ขณะเดียวกันมันก็จะมีทิศอะไร ทิศลบ x ทางเนี้ย ทิศลงก็เป็นทิศลบ y แล้วก็ทิศไปทางข้างหลังเนี่ยเป็นทิศลบ z ก็ต้องมโนภาพนี้ให้ดีว่า ถ้าสนามไฟฟ้ามีทิศไปทางบวก x สนามแม่เหล็กมีทิศไปทิศไปทางลบ y ทิศคลื่นจะไปทางไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำนายได้นะครับ ตามแกนสามมิติ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ สูตรอัตราเร็วคลื่นก็ c เท่ากับ f lambda หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ ซึ่งอัตราเร็วคลื่นไฟฟ้าในสุญญากาศครับ เป็นค่าสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที อ่า ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ถ้าอัตราเร็วคลื่นในตัวอื่นจะไม่เท่ากันนะ อืม แล้วก็แบ่งสเปกตรัมนะครับ สเปกตรัมครูก็คงไม่ได้ไปพูดรายละเอียดเยอะนะฮะ ถ้าบริเวณนี้ความถี่ต่ำ ความยาวคลื่นจะมาก บริเวณนี้ความถี่สูง ความยาวคลื่นจะน้อย ก็จะแบ่งได้ว่า เอ เอ็ม มาก่อน แล้วก็ เอฟ เอ็ม อันนี้คลื่นวิทยุ จากนั้นก็เป็นคลื่นของไมโครเวฟ เรียงลำดับนะครับ ตามความถี่ต่ำกับความถี่สูงนะครับ ไมโครเวฟแล้วไปอินฟราเรด แล้วก็ไปย่านแสงที่ตามองเห็น visible light แล้วก็ย่าน ยู วี ครับ ย่านรังสี X ย่านรังสีแกมมาก็ประมาณนี้เรียงลำดับไปตามนี้ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของสเปกตรัมของของต่างๆ ถ้าตามหนังสือเรียนสเปกตรัมต่างๆ มีผลคืออะไร ปัจจุบันใช้อะไรยังไง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกแล้วนะ ดูออกแค่ทิศทางพอใช้ได้ ต่อไป polarization polarization อันนี้ก็หลักๆคือตัดระนาบแสง ตัดระนาบแสงหรือระนาบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจากหลายและแลนให้เป็นแกนเดียว ตัดระนาบแสงก็คือ ถ้าเดิมทีแสงเราเนี่ยจะเป็นแสงที่ unpolarized light นะครับเขาเรียกว่าแสงที่สนามไฟฟ้าแล้วกันนะสนามไฟฟ้าสองแกนนะครับแกน x กับแกน y สนามไฟฟ้ามีทุกแกนนี่คือแสงไม่ polarize ก็คือมีทุกแกนแสงไม่ polarize พอแสงตัวนี้นะครับผ่านเคลื่อนที่มานะผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกครับแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกตัวนี้อาจจะมีแกนอยู่แนวตั้งอันนี้คือแกน แกนโพลาไรซ์ ถ้าเรียกแผ่นก็เรียกว่าแผ่นโพลารอยด์ แผ่นโพลารอยด์โพลารอยด์ลาลาลอยอะไรนะโพลารอยด์ บางเจ้าก็เรียกว่าแผ่น analyzer อะไรเงี้ยพอแสงที่มันมีสองระนาบจริงๆมีหลายระนาบนะครับเราอาจจะพูดถึงแค่แกน x แกน y พอสิ่งที่มันผ่านได้คือมันผ่านได้เฉพาะอะไรครับ ผ่านได้เฉพาะ แกนนี้เท่านั้นครับนะมันจะผ่านได้เฉพาะช่องที่มันเปิด ผ่านได้เฉพาะช่องที่มันเปิดนะครับแล้วคราวนี้ครับถ้า ไปเจอแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองนะ ไปเจอแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองนะครับ และแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองตัวนี้ครับมีระนาบนะครับระนาบของช่องตัวนี้นะระนาบหรือแกนแกนโพลาไรซ์เนี่ยไปตั้งฉาก แกนโพลาไรซ์ตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าที่ลอดออกมาหรือแกนโพลาไรซ์ของแผ่นที่สองเนี่ยมันตั้งฉากกับแกนโพลาไรซ์แผ่นแรก แผ่นโพลารอยด์แผ่นหนึ่งอันนี้แผ่นสองพออย่างนี้ปุ๊บจะไม่มีแสงผ่านครับ ไม่มีแสงผ่านถ้าเป็นโพลารอยด์ที่ดีนะจะไม่มีแสงผ่านถ้าแผ่นโพลารอยด์ที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะแสงมืดค่อนข้างมืด ถ้ามันตั้งฉากกันครับ แต่ถ้าไม่ตั้งฉากก็ยังพอเห็นนะ แบบเคสที่ไม่ตั้งฉาก นี่คือแสงที่ไม่โพลาไรซ์จะมีระนาบเยอะหน่อยพอผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกเนี่ยเป็นแผ่นแนวตั้ง อ่ะสิ่งที่ผ่านก็คือ เป็นแสงที่เป็นระนาบตั้ง ผ่านนะ แต่คราวนี้ถ้าไปเจอแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองครับแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองเนี่ยระนาบนะครับเบนจาก เบนจาก แกนแรกอะเล็กน้อย ทำมุมเซตา ถามว่าแสงผ่านได้ไหมผ่านได้ครับและผ่านอยู่แกนนี้ครับแกนเฉียง ซึ่งมีค่า เป็น e cos theta ครับสนามไฟฟ้าจะมีค่าเป็น e cos theta เป็น e dash แล้วกันนะ e dash ที่ผ่านเนี่ยจะเป็น e cos theta ก็แสงมันจะอ่อนลงครับแต่ไม่มืด แสงอ่อนลง แต่ไม่มืด ก็คือมันยังผ่านได้แต่ถ้าตั้งฉากผ่านไม่ได้เลย อ่ะก็ คลื่นไฟฟ้าประมาณนี้ลูกแล้วก็มีเรื่องของสัญญงสัญญาณอะไรก็ไม่พูดถึงเท่าไหร่นะ